มีดมีดปอกผลไม้
แล้วเข้าไปทำร้ายเขาทำไม
ไม่มีตังค์ไม่มีเราตังค์กลับบ้านครับ
ขอไปหาทางกลับบ้านกลับที่ไหน
ใต้ครับ
กลับใต้ จังหวัดอะไร
พอนะ
เขาสารภาพไหมว่าว่าทำไปเพราะอะไร
สารภาพครับ
ว่าทำไปเพราะอะไรนะฮะ
ก็ก็ในเบื้องต้นจากคำสารภาพนะครับประสงค์ประสงค์ต่อทรัพย์
ได้ครับได้เลยครับ
พูดไม่ออกเลยเห็นผู้คนมากมายพูดไม่ออก
จะได้ไม่ระแวงแล้วเนาะ
จ้ะตอนนี้จะได้ไม่ระแวงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว คือจับได้แล้วสองก็คือเดี๋ยวเรื่องสายตรงสายตรวจก็จะให้มาตรวจเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้
ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณ สื่อมวลชน ทุกๆคนด้วยที่มา มาให้กำลังใจกันน่ะพูดไม่ถูกเลยจริงๆอ่ะ
สื่อบ้านเราถ้ารังสรรค์เราช่วยช่วยช่วยตีแผ่แต่คนไม่ดีมันจะได้หมดไปนะครับ อันนี้พระสมศรีองค์องค์ไหนครับ
ก็เลยรู้สึกโล่งใจแล้วได้คนร้ายแล้ว
ใช่แต่อาตมาไม่เท่าไหร่หรอกเพราะไม่ได้ออกจากวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
โล่งใจโล่งโล่งแทนโยมเขาด้วยโยมเขาก็ไม่สบายใจเพราะคนแก่นะ
ใช่
เขาก็ เขาเครียดอ่ะ ถ้ายังจับไม่ได้เขาก็จะเครียดเขาก็จะขายของไม่ได้หรอก
อ๋อ
ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วก็ยังมามีปัญหาเรื่องนี้อีกก็จะทำให้เขาแยกภูมิใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรพวกนี้หรอก ทำไปเพราะว่า สัญชาตญาณนะเนาะ
ค่ะ
ไปช่วยโยมเขาก็ไม่ได้คิดถึงรางวัลอะไรมากมายไม่คิดว่าจะได้ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวด้วย
อืม
ที่เราคิดว่าจบไปแล้ว
ค่ะ
อืมแล้วอยู่ดีมาเป็นข่าวแบบก็เลย ยาวเลย
อืม